สวัสดีครับ พอดีมีคนขอให้รีวิวตัวเครื่อง DATACH หน่อย จริงๆ ตัวนี้ตอนเด็กผมก็ไม่ทันนะ มาเล่นตอนโตนี่แหละครับ มันก็ไม่มีอะไรเป็นแค่เครื่องอ่านบาร์โค้ดเองเอาบาร์โค้ดที่ได้จากเกมมารูดตรงนี้ ตัวนี้เป็นที่เสียบตลับเข้าเครื่อง Famicom นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นที่เสียบตลับของเขาเองนะฮะเขาต้องมีตลับด้วยนะ ไม่งั้นเล่นกับ Famicom ไม่ได้ครับ มันก็จะมีเกมที่ออกมากับมันอยู่แล้วด้วย อย่างนี้ตัวนี้ก็จะเป็นอุลตร้าแมนฮะ ในกล่องก็จะมีเกมตลับให้นะครับ แล้วก็มีการ์ด แต่ว่าบางเกมมันก็มีแต่ตลับอย่างเดียวไม่ได้มีการ์ด เพราะว่าไม่ต้องรูดรูดการ์ดนะครับ การ์ดก็จะเป็นการ์ดแบบนี้เลย โอ้ไม่ชัดเลยครับ มันโฟกัสไม่ได้ เราต้องถอยนิดนึงโทษทีนะ ดูใกล้ไม่เห็นครับเขาจะบอกค่าพลังต่างๆของการ์ดนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นบาร์โค้ด เวลาเล่นเนี่ยเราก็เอาบาร์โค้ดเนี่ยมารูด ฟืดเข้าไป เสียบตลับแล้วก็รูดบาร์โค้ด <coughs> โอ้ย ไม่ได้ไปไหนฮะ ไข้กินนอนทั้งวัน อ๋อมี manual ให้ด้วย แต่ว่า manual ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แนะนำนิดหน่อย ส่วนใครที่ได้ตลับมา สมมติอย่างผมได้ตลับมาอย่างเดียวเงี้ย ตลับเปล่าๆ ไม่มีการ์ดอะ เราก็สามารถจะหาการ์ดได้นะ อาจจะไปเอาพวกการ์ด ตัดบาร์โค้ดจากอะไรมาก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าว่ามันเป็น type เดียวกันเนี่ย มันก็จะรูดติด ถ้า type คนละ type กับที่เขาอ่านได้เนี่ย เขาก็จะอ่านไม่ได้ มันจะมี type เฉพาะของมันอยู่ ประกอบเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ แต่ว่าไม่มีปัญหาครับ เราสามารถ <coughs> ทำบาร์โค้ดเองได้เนาะ เราก็แค่หาอะไรมาแปะบาร์โค้ดแค่นี้ นี่ผมก็ทำแปะไว้เล่นๆ เดี๋ยวไปลอง test กัน มาครับ มา test กัน เสียบตลับแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเปิดเครื่องเลย ถ้าเป็นตลับแท้อะโลโก้มันจะขึ้นเต็มแบบนี้แหละ ถ้าเป็นตลับที่เคยแจกไปตอนนู้นมันจะคำว่า Data มันมันขึ้นไม่เต็มเนาะ เป็นตลับรวมเนาะอันนั้น อันนั้นดีนะ ผมชอบมากเลย พอดีมีซ้ำนะครับ ก็เลยแบ่งกันนะผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ เล่นก๊อปก็ได้ เล่นแท้ก็ได้ครับอันนี้เดี๋ยวผมจะรูดด้วยการ์ดที่ผมทำเองนะ อ้าว ข้างหน้ามันเป็นคาเมนไรเดอร์ขอโทษทีครับ ด้านหลังมันจะเป็นบาร์โค้ดที่ผมแปะไว้นะ ง่ายๆครับ ไม่ ไม่มีอะไร เขียนบาร์โค้ดขึ้นมาเองเลย <laughs> ไอ้ข้อข้อแคกๆหน่อยขออภัยนะครับพอดีอากาศเปลี่ยนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นทีไรผมจะตายเอาเป็นไข้ตลอดเลย สายนี้มันแข็งเอาลงไม่ได้โทษทีนะบางๆหน่อย ถ้าเป็นตลับแท้มันก็จะ ใน Battle Mode มันจะมี save อยู่ปกติถ้าเป็นตลับเกมรวมสอง อี หนึ่งมันจะ continue ไม่ได้เนาะอันนี้มันจะ continue ก็คือ auto save ไว้ครับ นะอยู่ทงโงโร่เลยผมก็จะสบายหน่อย แพ้บ่อยก็ไม่ต้องนี่มากเดี๋ยวเรามารูดการ์ดทำเองกัน คาราสึ เอาโยโคคุรามาจัดการรูดการ์ด character ก่อนครับ โอ้ทีเดียวติดเลย คือยูยูฮาคุโชเนี่ยมันจะมี เอช พี กับ เอส พี อ่ะตายตัวอยู่แล้วของแต่ละตัวไอ้การ์ดที่เอามารูดเนี่ยมันจะหมายถึงว่ามีท่าไม้ตายท่าไหนบ้างถ้าการ์ดดีที่สุดก็จะเป็นท่าไม้ตายที่เรียกว่าครบตั้งแต่ต้นเลยอะไรเงี้ยครับ อย่างยูสุเกะอย่างเงี้ยเขาจะไม้ตายครบตอนสู้โทโงโร่ร่างสุดท้ายคือตอนนั้นน่ะเราเลือกตัวไม่ได้ละมันบังคับแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านั้นเราสามารถจะรูดการ์ดเลือกตัวได้ ไม่สามารถใช้ไม้ตายพร้อมกันได้นะครับใช้ได้แค่ผัดกันนะเรากับศัตรูอะ หลบจ้า มูดี้บอมนี่ต้องหลบนะครับบล็อกไม่ได้นะ ท่านี้ดีที่สุดแล้วแหละ ท่าปล่อยเถาวัลย์เนี่ย เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะโรสวิปอ่ะ แต่ว่าเป็นของร่างโยโคนะ รอรอเอพีนายหมดก่อนเถอะนายจะอ่อนนะ ตาย ไม่ตายเว้ย อ่าไปด้านหลังซะละ ภาคนี้ผมเสียอย่างเดียวรู้สึกเสียดายพลังคลื่นมังกรดำของฮีเอคือมันเบามากอะ มันใช้ เอ พี น้อยมากแล้วมันโจมตีเบาด้วยโจมตีแค่สองร้อยเองเบาจัด ใช้ เอ พี สามร้อยมั้ง แต่คราวนี้เรามารูดยูสุเกะกัน เป็นยูสุเกะที่มีท่าไม้ตายครบทุกท่านะครับ เอ พี ก็ยัง สามพัน เอ พี สองพัน เหมือนเดิมเนี่ยจะมีท่าไม้ตายขึ้นมามีเลกันมี shotgun มีโชเลกันกับ headbutt นะครับมีสี่ท่า รูดเป็นติดก็ได้แบบนี้ตัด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  ยูสุเกะบุย <laughs> อัดหมดดอกไม่โดนสักดอก ศัตรูมันหลบเก่งๆเกมนี้ เราต้องมีจังหวะยิงนะครับคือรอตอนมันโดดลงมาแล้วค่อยยิงก็ได้ อันนี้ก็ผมใช้ให้ดูว่ามีท่าอะไรบ้างเฉยๆนะ บุยนี่มีสองร่างนะเอาเรื่อง ช็อตกัน เลยกันลูกเล็ก โบ๊ะเขาให้เบาเบา เฮดบัตโอ้ไม่โดนสักอัน <laughs> เป็นเกมที่สนุกมากเลยนะคือ ผมก็บอกไม่ถูกอะมันเป็น fighting ที่ดูไม่ค่อยมีอะไรแต่พอเล่นๆจริงๆมันสนุกนะครับ รู้สึกถึงความยาก ความทรมานดี พลังชีวิตศัตรูเยอะมากๆเลย เละกัน สะท้อนพลังกลับได้ด้วยนะอ่าเรียกว่าชก ชกพลังศัตรูกลับแต่ว่าต้องการแม่นๆนะครับ ทำได้แค่พวกอาวุธบินนะอาวุธบินเล็กๆที่เป็นพวกพลังคลื่นถ้าเป็นแบบ ปล่อยนู่นปล่อยนี่เป็นสัตว์ประหลาดเป็นอะไรมาอย่างเงี้ยเอาคืนไม่ได้ หรือได้แต่ผมก็ไม่เคยทำได้นะผมเคยชกแค่คลื่นพลังอย่างเดียว อ้าว ช็อตอ้าวสับรัวแล้วมัน เอาหมดเลยเปล่า เอาไปดิโถ่เอ้ยไม่โดน ตายด้วยเฮดบัตเออร้อยห้าสิบเองเหรอเบาวะ ถอดเกราะครับ พลังอัพขึ้นมาอย่างละนิดหน่อย แต่ท่าโหดขึ้นเยอะเลยนะท่าพุ่งชกโหดมาก ทำไม ยิ่งตั้งมือถือยิ่งไม่ตรงนะผมเนี่ย อ่ะไม่ตรงอยู่ดีขอโทษทีนะครับ โอ้โหโดนจนได้ โชว์เลยกัน เอาจริงนะโยโคคุราม่าโหดสุด ไอ้ท่าเขาว่าประหยัดดีไอ้ท่าที่ผมใช้จิ้มโอโอกาบาเลียบาเลีย โดนทีเป็นร้อยเลยเนาะ อ่า ใส่จะแพ้ ออกสักท่าหน่อยสิ หัวโคกโบะเขาให้ไม่โดนว้า ใกล้ได้เวลานอนแล้วเรา อีกร้อยแปดสิบก็ได้หลับแล้วยูสเกะหลับแง่แง่โอ้หมัดเนี้ยไว้ไว <laughs> ขอบคุณครับหลับแล้ว no save สิใครจะไป save ล่ะ